น้ำมันต้องไหลก่อน ต้องไหล
ตอนนั้นช่าง เรา ถ่ายน้ำตรงถ่ายน้ำมันตรงด้านล่าง ไม่มีน้ำมันไหลเลยมีอยู่แค่นี้
ตันหรือปะ
หรือว่ามันตันนะ เอาไปกัน เดี๋ยวเอาไปนี่นะ มันคืออย่างนั้นนี่ เราเปรี้ยวบอกเบอร์ใหญ่อ่ะเอามาหมดเลย ดำใหญ่น้ำเลย มันอยู่สักนิดเดียว จำไม่ได้ปกติมันก็ต้องไหลจ้วกเลยนะ
อืม
อย่างนั้นเราจะไปย้อนดูวิดีโอที่เราเคยถ่ายนะเปิดออกมานี่ไหลจ้วกเลยนะจำไม่ผิดนะ
เออน้ำมันก็ไหลดีอยู่แล้ว
คือไหล
ก็ไหลดีอยู่แล้วกัน แสดงว่ากองตัน
ฮะ อะไร
กองตัน แสดงว่ากองตัน
ไม่รู้
ยังไหลดี กำลังไป ถือว่าสั่นบ่
หมดแล้วมั้ง ไหล
ไหลดีเนาะตอนนี้เนาะ มันบ่ไหลเลย
มาแล้ว
โอ้มีแต่กี่ฝุ่นนี่
ที่คุณ ถอดสายมาก อ่ะทีนี้เอาทิชชู่เปียกให้ผมเนี่ยเซ็ตเมื่อเนี่ยตั้งแล้ว
ฮะ
ทิชชู่เปียกให้เซ็ตเมื่อเนี่ย ดามใหญ่กว่ามา เอาขอตอมานำสั่งหลวง ของช่างหลวงเขาเอาสีใหญ่ไปหน่อยหนึ่งว่าสั่งหลวง พอดี
ง่ายกว่านั้นอีกบ่
พอดีละ
อ๋อก็เลยว่าไม่ได้ละ
สีเก่ามีอยู่ปะเนี่ย เอออย่าว่าสีเก่าจ้ะ
ที่เก่าบ่ได้ซื้อ
มันท่านได้ซื้อ แค่หอด40นี่นะ
38 40
มา ตาม ถอดต้นเหนียวให้ก่อน ลองแล้วให้ซื้อดำเขาต่อสั้นเอาไม่เชื่อ ดำ เขาต่อสั้น เขาต่อสั้นตัวนี้แพงกว่าเขาต่อยาว
เอามันก็แพงกว่าว่ะ
เนาะ จัดเด้อ
<laughs> แต่นี่อันยาวสิแพงกว่าเลย
เออไปฮาร์ดแวร์เฮาส์ทำไมไม่ซื้ออันสั้นอัน ซื้อ ไปตั้งหลายรอบไม่ซื้อเลย
เอาก็พี่จะซื้อแล้วเอาก็บ่น
บ่นอะไรไม่ได้บ่นอะไร ก็ซื้อดิถ้าคิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวสั้นไง ตอนแรกอะ
เมื่อก่อนนี้ใช้ครีมขัน
ไงล่ะ
แมนมันเป็นห้อย มันเป็นห้อย
อ๋อใส่ครีมหมุนเอา
แมนมันเป็นห้อยมันไม่สวยเข้าใจไหมมันไม่สวย เราต้องใช้บล็อก ใช้บล็อกมันสวย เอ๊ะมันก็มีหนามมันมีหนามงงเลยนี่ แล้วก็มีเดี๋ยวก็ไม่มี อู้แสดงว่ามันไหลไม่ได้หรือยังไง
ไหลไม่ได้มันตันเกินแล้วนะ
แต่ก็ไหลโจกๆเลยนะเนี่ย เนี่ยก็ไหล โจกๆเลยนะ
กองอันดำอยู่แล้วเนาะ
ไม่มือ ก็ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ อ่ะเฮียมือ เว้ย หลุมใส่ไงเนี่ย
อืม
ช่างหลงดูไว้นะรอบหน้าช่างหลงต้องมาทำนะ
มันจะทำยากนะ
ทำยากเลยขันออกแล้วก็ขันเข้า จะยากตรงไหน ขันออกแล้วขันเข้าจะยากตรงไหนช่างหลง
อันนี้เหมือนน่าจะง่ายกว่าที่เราทำอะ ไอ้ตัวที่
ตัวล่างไอตัวบนจะยากกว่า
แต่ มันจะอยู่ล็อกพอดีของมันว่า
สุดของมัน
มันไม่คืนแล้ว มันไม่คืนแล้ว แยกไม่ได้
ไม่ได้ด้วยนะไอ้นี้มัน
อ๋อ มีเขกอยู่ไหมเนี่ย
ไปเอา เครื่องสแกนมาครับ ช่างหลงลืมเสียบปลั๊กอะไรหรือเปล่า?